ครอว์ฟอร์ดเปลี่ยนท่าที พร้อมฟาดปากกับคาเนโลที่พิกัด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดแชมป์โลกหนึ่งเดียว พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ ได้ออกมาแสดงเจตจำนงว่า เขาต้องการที่จะขึ้นชกฟาดปากกับทางซาอูล คาเนโล อัลวาเรซ หลังจากก่อนหน้านั้นเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดบอกกับสื่อว่า เขาคงจะสามารถเพิ่มน้ำหนักตัวขึ้นมาได้แค่เพียงพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ แต่ล่าสุดนั้นเขาได้เปลี่ยนท่าทีของเขา ซึ่งเขาระบุว่า วิธีเดียวที่เขาสามารถพิจารณาการชกกับทางคาเนโลได้ คือการชกกันที่รุ่นแคสเวท ระหว่างพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ปอนด์ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ โดยครอว์ฟอร์ดได้กล่าวอีกว่า ผมต้องการจะเลื่อนระดับเป็นซุปเปอร์มิดเดิลเวทถ้าคาเนโลชนะเจอเมลชาโล ในวันที่ สามสิบ กันยายน หรือแม้กระทั่งเจอเมลชาโลเอาชนะคาเนโล ผมก็จะชกกับชาโล เพื่อเป็นแชมป์โลกหนึ่งเดียว สาม พิกัดรุ่น สำหรับการชกกันระหว่างครอว์ฟอร์ดกับคาเนโล อัลวาเรซ อาจเป็นไปได้ หากทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ ในพิกัดที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับ นั่นก็คือรุ่นแคสเวทนั่นเอง